ตะกร้ามาแล้ว
ไปขอตะกร้าลงโหลดอีกแบงก่อน ตะกร้าลงมาโหลดไปเขาเจ้าใส่ปั๊บใส่ยังกันของมาไม่ใส่ สองแปดครับ ขอบคุณครับ
นอนไป
นอนมาเลยวันนอนมาเลย
นอนไปยาวไป ปึ๊บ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 
พอน้องพอเรีย มามา
จวด
แช่มา ห้า สี่ สามแช่มา สองแช่มา เรือหนึ่งแช่มา เรือหนึ่งตั้งหนึ่งกระดอน พอตั้งพอเรือหนึ่งมาเนี่ย ตั้งพวกเราอ่ะหนึ่งมา หนึ่งมา หนึ่งมา พอพอพอเดี๋ยว
ขึ้นมา ปึ๊บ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  ซ้ายไป ช่วงนี้ประมาณเที่ยงนะครับ
อันไหนได้ โน่นเนี่ย
เที่ยงวันพอดี
โรดดิ้งหน้าบ้าน ต้นเขาปั๊มทะเบียนนะเด้อ
ฟังใบยกก็ชัดแจ๋วนะครับ นี่ครับ
บอบบี้
ซากปูพอมีไหม
ไป ยกไปเลย หมดปั๊บเขาปุ๊บ
ไว้ให้ไว้
ให้ไวให้ไว
จะไปสวิงได้ไหม